สวัสดีค่ะ วันนี้มีต้นไม้มาแนะนำนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เอาต้นไม้ไว้ที่คอนโดนะคะ มันไม่เติบโตเลย จะเป็นที่ลมแรงค่อนข้างจะมากๆด้วย แล้วก็ ความชื้นไม่ได้ ความชื้นอยู่ที่ 20 เอง ไม้ไม่สวยเลย ก็เลยย้ายนะคะ มาไว้ที่ ร้านนะคะ ในนี้จะมี ของเราแล้วก็ของน้องนะคะ Tiny Space นะคะ Tiny Green Space ด้วยนะคะ เริ่มกันเลย ตัวนี้คือ อยากแนะนำมันเป็นไม้แดด แล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะมันคือเขียวสุรัตน์ด่างนะคะ เป็นประมาณนี้เลย เป็นไม้ที่เอาไปปลูกเป็นรั้วได้ เนี่ยแล้วมันจะมีต้นใหม่เกิดตามข้อ ถ้าเราตัดยอดนะคะ มันจะแทงตามข้อไปเลย เป็นพุ่มสวยมาก ทนแดดนะคะ แต่ว่า ถ้าด่างเยอะโดนแดดเยอะมันก็จะไหม้ง่าย แต่มันไม่ได้ไหม้จนละลายขนาดไม้ด่างปกตินะ แต่มันทนได้เลยนะคะ อันนี้ก็แนะนำเขียวสุรัตน์นะคะ เขียวสุรัตน์ด่างแบบนี้อยู่ที่ 290 บาท ส่งฟรีนะคะ สวยมากนะ เอาไปลงกระถางใหญ่ๆนะคะ สวยเลย เป็นไม้ออกดอกได้ด้วยนะคะ มีดอกด้วย เป็นไม้ที่สามารถเอาไปปลูกแทนพวก ไซเกาหลีหรืออะไรได้เลยนะ เป็นไม้รั้วทำรั้วได้สีสวยเลย ค่ะ ต่อไปสตรอเบอรี่ไอซ์นะคะ เป็นพวกไอซ์สวยๆ กาแล็กซี่อะไรแบบนี้นะคะ พวกนี้จะอยู่ที่ 590 บาทนะคะ กระถางนี้นะ อันนี้ก็สวยๆแบบนี้ก็ 400 บาท ส่วนทั่วไป เป็นตัวทั่วไปปกติ ก็มี ก็แบบคละๆกันไปนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ 390 บาท ใครชอบตัวไหนก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ตลอดทั้งคลิป ตัวนี้เป็นไม้ที่แบบสวยงามและเลี้ยง double ง่ายมาก ใครที่เลี้ยงพวกฟิโลยากๆนะคะ เอาตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้คือพลูบราซิล ซึ่งมันก็เป็นฟิโลนะคะ มันเป็นฟิโลชนิดหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้เอาไต่เลื้อยเนาะ เอาให้มันลงล่างๆแบบนี้ค่ะ เขาก็จะแบบใบไม่ใหญ่ แต่ถ้าเราให้เขาขึ้นหลักนะคะ ใบก็จะใหญ่ ตัวนี้คือ พลูบราซิลด่าง3สีนะคะ กระถางละ 150 บาท เป็นแบบนี้เลยพุ่มๆไปแบบนี้นะคะ เนี่ย 150 บาทแบบนี้นะคะ มีเยอะอยู่ที่บ้านก็มีอีกนะคะ สั่งได้เลย รอบส่งวันอาทิตย์นะคะ แล้วอันนี้คือฟิโลหน้าหมี เช่นกันค่ะ ถ้าให้ขึ้นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาแบบนี้เนี่ย แบบเป็นแผงไม้แบบนี้ หรือเป็นเสาแบบ เสาอย่างเงี้ย ก็ขึ้นได้นะ แต่อาจจะต้องแบบว่าเอาอะไรมัดๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวเขาก็หาเอาเอง แต่ว่าเสามันก็ต้องมีความชื้นนะคะ มันถึงจะเกาะได้โอเค ตอนนี้ก็คือฟิโลหน้าหมี อยู่ที่ 190 บาท ได้ไปหลายหลายหลายกิ่งนะคะ หลายยอดอะ สามสี่ยอด อย่างนี้นะคะ 190 บาท โอเค แล้วก็ตัวนี้คือ White Knight นะคะ philo เหมือนกัน White Knight Marble นะคะ White Knight มันจะมี2แบบเนาะ เป็น White Knight Marble กับ White Knight ปกติ ปกติแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูก่อน นี่ ปกติ White Knight ก็จะประมาณนี้ ลักษณะของ White Knight นะคะ ก้านจะออกน้ำตาลแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายก็จะประมาณนี้ บางทีก็จะแบบเป็นปื้นๆแบบนี้เนาะ หรืออาจจะมีเห็นจุดเล็กๆบ้าง แต่ว่าไม่กระจายเต็ม แต่ถ้าตัว Marble ปุ๊บจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือต้นแม่นะ นี่ อันนี้คือ White Knight Marble นี่ประมาณนี้ กระจายแบบนี้เลย สวยมากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นเล็ก อันนั้นต้นแม่คะนั่นแหละค่ะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ อันนี้อยู่ที่ 590 บาท ต้นใหญ่ ต้องรอตัดยอด แต่ให้ดูว่ามันจะเป็นแบบนี้ถ้าโตขึ้นนะคะ ต้นใหญ่ยังไม่ได้ขายเนาะ ต่อไป ตัวนี้จะเป็นอัลโบนะคะ อัลโบ ไม้ เป็นเตรียมยาวๆแล้วนะคะ ก็ด่างประมาณนี้อยู่ที่ 690 บาท น้องเล็กก็มีเหมือนกัน คือมันขาวมากจนแบบใบมันละลายไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ให้อยู่ที่ 500 ละกัน ใครทำเป็นเอาไปวางนะเนี่ย ก็จะขึ้นได้อีกหลายต้นเลยนะคะ 500 บาท ต่อไป เสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่กลายด้านหนึ่งไม่กลายด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ แต่เหมือนกับมันจะกลายไปเรื่อยๆแล้วอะ อันนี้อยู่ที่ 690 บาท ส่วนนี้ค่ะ เบนติอาย กระถางเล็กแบบนี้จริงๆแค่ไปเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะ กระถางเล็กไซส์นี้นะคะ อยู่ที่ 190 ใหญ่ขึ้นมา 290 นี่ มันเป็นเวนติอายด่างนะคะ ถ้าไม่ด่างจะไม่เห็นแบบนี้เลย ยิ่งใหญ่ยิ่งจะเห็นด่างชัดแล้วสวยมาก แล้วก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ เวนติอายเนี่ย ในเนี้ย ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ให้มันมีอากาศที่มันแบบว่า ถ้าน้ำ ลดลงไปปุ๊บก็ไหลลงข้างล่างได้ คือมี ระบายข้างล่างได้ด้วยแบบนี้นะคะ ลมมันก็จะได้โกรกโตไวมาก แสงตรงนี้รำไร คือมีแสงทั้งวันแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบแดดมากนะคะ อยู่ประมาณนี้เป็นตีไอนะคะ ใบใหญ่นะเนี่ย เท่ามือละ เริ่มอันเนี้ย290นะคะ 290 มีอยู่ 2-3 กระถาง 190 มีอยู่ 3 กระถาง อันนี้สำหรับเป็นตีไอด่าง แล้วก็ตัวนี้คือกวัก ด่างหินอ่อนนะ นี่ อันนี้อยู่ที่ 490 บาท กระถาง อีกกระถาง กระถางเล็กก็ 390 แล้วก็อันนี้กวักใบโพ ด่างทองนะคะ ไม่ใช่ด่างเหลืองนะ ด่างทอง อันนี้น่าจะออกมาด่างนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ 500 ละกันค่ะ ส่วนอันนี้ จงอางด่างนะคะ มีสองต้น นี่ ด่างทั้งคู่นะ อันหนึ่งด่างน้อย อันหนึ่งด่างเยอะนะคะ อันนี้เอาไป 1,000 บาท มี2ต้นนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปจะให้มาดูอันนี้ก่อน อันนี้พี่เขารับไปแล้วนะคะ เป็นอะคูมินาต้าด่างมิ้นนะคะ อันนี้เป็นอะคูมินาต้าด่างมิ้นเดี๋ยวซูมไม่เห็นชัดๆนี่ประมาณนี้ อันนี้ไปแล้วขายไปแล้ว ลักษณะอย่างนี้นะคะด่างมิ้นไม่หลุดนะคะ อันนี้คือใบที่วางนะ อันนี้ใบใหม่มาก็ประมาณนี้ ไม่ได้หลุดความมิ้นออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ มีตัวนี้ ฟิโลหูมานะคะ เม็กซิคานัม ต้นใหญ่ประมาณนี้ หูสูงมากเลยนะ คือเอาไปขึ้นหลักได้แล้วนะคะ เนี่ยดูลำ นี่นะคะ อันนี้ 490 บาท เดี๋ยวจะขึ้นภาพไม่แน่ใจว่ามีอยู่ในกล้องไหม คือเป็นของที่บ้านคือใหญ่มาก มันใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะ ฟิโลหูมา 490 บาท อันนี้ White Princess นะคะ สีอย่างนี้ออกชมพูแล้ว เป็นตัดมาแบบนี้นะ มันก็จะขึ้นได้อีก ตัวนี้กับตัวนี้กระถางอยู่กระถาง8นะคะ ค่ะ กระถางนี้เอาไป 590 บาท ใบใหญ่แล้วนะคะ 590 แต่ใครจะเอาเป็นกระถางเล็กก็มีอยู่ที่กระถางละ 100 บาท มีกระถางเล็ก ถางละ 100 บาท นี่นะคะ 100 100 100 บอกได้เลยว่าจะเอา 590 หรือ 100 แล้วก็ที่แนะนำตัวนี้ค่ะ เปรู ฟิโลเปรูไม้แปลงร่าง อันนี้แบบแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเวลาแปลงร่างจะเป็นอย่างนี้เลย คล้ายๆลูพินัม แต่ว่าใบไม่ได้กำมะหยี่นะคะ แล้วก็ เป็นใบแบบเหมือนเปรูที่เราเห็นแหละ แต่ว่า จะหน้าตาเหมือนลูพินัม แค่ใบไม่กำมะหยี่ อันนี้เป็นร่างที่แปลงแล้วนะคะ นานมากนะ ตัวนี้แปลงร่างนานมากนะคะ กว่าจะแปลงนะคะ กระถางนี้อยู่ที่ 890 เอาไปตัดได้แล้วนะเนี่ย ดูลำมันใหญ่มากแล้ว ต่อไปค่ะ ตัวนี้คือ Pink Princess ตัว Pink King นะคะ Marble King นะ Pink อันนี้ Pink King นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,200 บาท กระถางนี้นะ ตัดได้แล้ว 1,200 บาท ต่อไป มีอะไรอีก ตัวนี้ค่ะ อเมเดียมนะคะ ตัวด่าง อันนี้ ไม่แน่ใจว่า ตัวนี้ออกมาใบจะฉีกไหมนะคะ แต่เวลาฉีกฉีกได้แบบนี้นะ ฉีกได้เยอะกว่านี้อีก เวลาที่เห็นขายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ยังไม่ฉีกก็จะประมาณนี้ อันนี้ฉีกแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้กระถางนี้ก็อยู่ที่600บาทนะ 600บาท ส่วนกระถางเล็กๆแบบนี้ที่ยังไม่ฉีกนะคะ ก็อยู่ที่290บาท โอเค แล้วก็ มีหน้าหมีนะคะ หน้าหมีมีจำนวนเยอะนะคะ190บาทสั่งมาเลย ฟูๆทั้งนั้น ส่วนอันนี้ใครสนใจ White Panda นะคะ ตัวนี้คือ White Panda ส่วนนี้ก็คือ Panda ใครสนใจ White Panda ก็ทักมาได้เลยนะคะ อยู่ที่อันนี้เป็นใหญ่ๆประมาณ 4-5 ต้นนะคะ อันนี้อยู่290บาท อันนี้ค่าส่งต้องบวกเพิ่มนะคะ ค่าส่งอีก100นะคะ มันหนักมาก แล้วก็ มีเซตนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน อากาศตอนนี้คือฝนตก พอฝนตกเยอะมันก็จะมีแบบเชื้อลงเชื้อรานะคะ ระวังกันด้วย ตัวนี้คือพาสตาซานัมนะคะ พาสตาซานัมซิลเวอร์เป็นฟิโลอีกตัวนะ คือแบบใหญ่แบบมันล้นกระถางแล้วแบบนี้นะคะ ใครสนใจเอากระถางนี้ไปก็อยู่ที่400บาทนะคะ พวกนี้มันเป็นไม้เลื้อยคลานนะคะ แต่เลื้อยไอ้ไม้คลานนะคะ มันไม่เลื้อยขึ้น ส่วนตัวนี้คือมาเมอายนะคะ ที่เป็นก้านแดงตัวเอลกวาดอร์นะคะ คนละตัวกับไอตัวที่เรามีเนาะ มันนี้จะก้านแดงๆค่ะ ก็อยู่ที่290บาท กับ200บาท ก็เลือกเอานะคะ ทักมาได้เลย บอกว่าจะเอา290หรือว่า200อีกตัวหนึ่งที่แนะนำ เป็น ชาลอนเน่นะคะ กระถางละ490บาท นะคะ เลือกมีอยู่5กระถาง เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูก่อน แล้วก็แคป แล้วก็เอามาเลือกกันเองนะคะ แบบหนึ่ง490 บาทนะคะ ประมาณนี้ แคปเอานะคะว่าจะเอาต้นไหน โอเค แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูพวกกุ้งพวกอะไรแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ใครสนใจก็ทักมาได้อ๋อมีร่มญี่ปุ่นด้วยนะคะ อันนี้ร่มญี่ปุ่นมีกระถางเล็กนะคะ390อันนี้กระถางใหญ่ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าเขากำลังจะเริ่มแตกหน่ออย่างนี้แล้ว สวยมากนะคะร่มญี่ปุ่น เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้ใต้โต๊ะสวยเลยนะคะ เขาชอบความชื้นหน่อยเนี่ยค่ะร่มญี่ปุ่น แล้วก็จะมีพวก Pink Princess นะคะ แบบตัวธรรมดานะ แต่ก็จะออกชมพูแบบนี้นะคะ อยู่ที่250 บาท ถ้าเอาไปพร้อมกับไอ้ White Princess ที่เป็นต้นละ100นะ ก็ส่งฟรีให้เลย เอาไปคู่กันเลยเป็น350ได้ทั้ง Pink Princess แล้วก็ White Princess นะคะ แล้วก็พามาดูตรงนี้ก่อนนะ อันนี้จะเป็นไม้เป็นพวกแบบไซส์ใหญ่ๆนะคะ ค่าส่งที่จะอยู่ที่กระถางแรก150กระถางต่อไป50 บาทนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนู้นกันก่อนแล้วกันเนาะ พามาดูกัน ตัวนี้ก็อยู่อันนี้มันจะมีประมาณ2ต้นนะคะ ในกระถางนะคะ 2-3 ต้นในกระถางนะคะ ก็อยู่ที่390พวกนี้ยังไม่รวมส่งนะคะ แล้วก็มันจะมี White Princess White Knight White Wizard ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาไปทั้งกระถางแบบนี้นะคะ อยู่ที่490แต่ต้องบวกค่าส่งเพิ่มไปด้วยนะคะ พวกนี้ก็อยู่น่าจะ490 500ประมาณนี้ ไซส์ใหญ่มากแล้วนะคะ ใบเลื่อย โอเค แล้วก็พวก จะมีหูช้างอยู่390แล้วก็ สยามมอนนะคะ ก็อยู่ที่300ประมาณนี้ บวกค่าส่งไปด้วยนะ โกดีไอค่ะ ก็มี โกดีไอ ก็300เหมือนกันนะ บวกค่าส่งไปด้วย พวกนี้จะแบบว่าโค้งได้เยอะกว่านี้อีกนะคะ โอเค เราไปดูพวกมอนนะ ให้ดูก่อน ก็จะมีพวกออลงออเรียนะคะ แล้วก็อัลโบต้นนี้ ถ้ามารับที่โคราชได้นัดรับโคราชได้ก็จะดีมากนะคะ อยู่ที่พวกอัลโบก็ ถ้าพวกออเรียก็น่าจะ690ขึ้นไปนะคะ อันนี้จินนี่ 1,200นะคะ จินนี่ด่าง โอเค ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจต้นไหนสามารถทักสอบถามได้เลยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ